คนที่เกิดมาอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยเงินทองมีโภคะมากมีทรัพย์สินที่ไม่ได้เดือดร้อนข้าวปลาอาหารก็มีอุดมสมบูรณ์ลักษณะกรรมที่เขาเคยทำไว้เนี่ยก็คือเป็นผู้ที่รู้จักการให้อย่างเช่นการให้ทานให้ข้าวให้น้ำให้ยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มหรือเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์คือเป็นคนไม่ตระหนี่รู้จักมีจาคะรู้จักละความตระหนี่การทำบุญด้วยการให้เนี่ยเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดมาแล้วมีโภคะมากเป็นคนที่เกิดมาร่ำรวยเงินทองแต่กลับกันบางท่านเองเกิดมาเนี่ยยากจนมีโภคะน้อยมีเงินทองน้อยทรัพย์สมบัติเนี่ยไม่มีมีก็มีแบบขาดขาดเหตุปัจจัยก็คือตรงกันข้ามเลยเป็นคนที่ไม่รู้จักการให้ก็คือไม่ให้ข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่เครื่องตามประทีปแก่สมณพราหมณ์ก็ไม่รู้จักให้ไม่รู้จักทำบุญไม่รู้จักจาคะสละการไม่รู้จักการทำบุญให้ทานเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยมาเกิดแล้วเป็นคนที่ลำบากยากจนเป็นคนที่มีโภคะน้อยมีเงินทองน้อย